สวัสดีจ้าพี่น้องเหมือนจินสิพามากินขนมเส้นน้ำยาปลานิลน้ำยากะทินะจ๊ะใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่นำนะจ๊ะเนาะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้อง นี่จินเฮ็ดเองนะจ๊ะนี่ จินใส่หม้อนี้มาเลยนี่ โอ้ยพี่น้องเห็นว่าเนาะนี่ นี่ นี่ แล้วจินจะเทลงนี่นะจ๊ะเนาะ มีตีนไก่ด้วยนี่นี่ นี่ น้ำยาข้นๆเลยพี่น้องเอ๋ย มีตีนไก่ สามตีนสี่ตีนเลยนะ โอ้โห เอาเลยถ้ามันไม่พอเดี๋ยวไม่นะจ๊ะเนาะ นี่เลย ผักก็มีใบผักอีตูด้วยจ้ะเด้อนี่ผักอีตู นี่มีตีนไก่ด้วยนี่ มีเลือดไก่มีตีนไก่นะจ๊ะ อือหือ น้ำยาเฮ็ดเองเลยพี่น้อง ข้นๆเลยใส่ลูกชิ้นด้วย ผักก็มีถั่วฝักยาวบักแตง ใบแมงลัก อือหือมา แซ่บๆกันเลยพี่น้องเอ๋ยทีนี้ จินเฮ็ดเองนะจ๊ะนะข้นข้นข้นขนาดเลย กะทิ โลนึง เลือดไก่เลย เฮ็ดเองนี่แหละมันถึงจะแซ่บ ทำเองกินเอง ขออนุญาตใช้มือนะคะคุณนะ ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้อง อืม ของแซ่บก็จะกิน ยากๆนิดนึงนะจ๊ะเนาะ โอ้โหมาเด้อจ้ากินขนมเส้นน้ำกัน บักทั่วกับซอยใส่ได้พี่น้อง เฮ็ดเป็นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย กะทิข้นมาก ผักอีตูงามงาม ซื้อมาได้จ้ะ เติมน้ำยาเลยค่ะน้องเอ๋ย สดเลยทีนี้ แค่ตีนไก่กันพี่น้อง นี่เลย เปื่อยดีขนาดเลย ใช้มือนี่แหละพี่น้องเอ้ย จริงว่ามันมันดี ละลายในปากเลยพี่น้องเอ๋ย ตีนไก่ ลูกอยากก็เลยซื้อกะทิมาหนึ่งโล ปลานิลมาหนึ่งตัวนะพี่น้องนะโอ้ย ลูกชิ้นด้วย อื้อหือ อิ่มเลยพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปกินขนมเส้นน้ำยากะทิปลานิลเนาะจ้ะใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่โอ้แซ่บมากเข้มข้นมากเลยจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย